ตี SaveCoinThai .com นะครับมาแพ็คของชิ้นแรกของวันนี้กันเลยนะครับ ที่เป็นออเดอร์ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี มานะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือขอบคุณคุณกฤษณะนะครับ คุณบอยนะครับ สั่งของเข้ามานะครับ โอเคครับ เรามาค่อยๆใส่กันนะครับ นี่นะครับก็จะมีเหรียญนะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือเหรียญรอแปดนะครับ คุดดีบุกนะครับเพื่อนๆ คุดดีบุกสภาพเกือบใหม่นะครับ แล้วก็มีแบงค์ยี่สิบบาทไม่ผ่านใช้นะครับ รายการที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แบงค์สีน้ำตาลผ่านใช้นะครับ แล้วก็ช้างแดงนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ ทั้งหมดเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็นี่ครับ สุดท้ายก็คือเหรียญเงินแท้นะครับหนึ่งหน้าเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นโลหะเงินแท้นะครับ ติดขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ห่อกันแบบนี้ครับ อ่า โอเค ตามด้วยบิลนะครับ สำเร็จครับ ของที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ที่ออเดอร์ผ่าน ไลน์ ไอ ดี มานะครับ นี่ครับ ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ